ผมไม่ได้ล้อเล่น ผมจะแต่งกับลูกสาวคุณแน่
ปล่อยนะ นี่คุณฝันไปเถอะ
โอ้ยดูสิ แม่จ๋าหนูกลัว โอ้ยดูสิเขาจะทำร้ายเธอแล้ว
จะไม่เชิญผมเข้าบ้านจริงเหรอ คุณพ่อตา
หลบไป เข้ามาสิ ไป ฉันน่ะเป็นตำรวจ ฉันไม่มีทางยกลูกสาวให้แก๊งอันธพาลหรอก
ตำรวจเหรอ งั้นยิ่งต้องรีบยกเธอให้ผมสิครับ ดูสภาพบ้านของคุณสิครับ โทรมขนาดนี้ เอ๊ะ เงินเดือนคุณเท่าไหร่เชียว เลี้ยงลูกสาวคุณให้สุขสบายได้เหรอครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเธอแต่งกับผม ผมรับรองว่าพวกคุณ จะรวยขึ้นในพริบตา
ฝันไปเถอะ
แต่งงานไม่ใช่เรื่องเล็ก คุณยังไม่รู้จักลูกฉันเลย จะมาพูดเรื่องแต่งงานได้ยังไง
งั้นเหรอ แค่ผมต้องการ ไม่ว่าใครหน้าไหน ในเมืองเอกนี้ ก็ปิดบังผมไม่ได้
งั้นนายก็คงรู้ว่าตระกูลฉันเป็นตำรวจมา3 รุ่น เห็นหรือยัง ลูกชายฉันตายเพราะพวกนายยิงกัน นายยังกล้าดีมาขออะไรแบบนี้อีก
คุณเข้าใจผิดแล้วครับ นี่ไม่ใช่คำขอ แต่คือการแจ้ง อีกไม่กี่วันผมจะมารับ เตรียมตัวให้พร้อมด้วย
ฉันมีคู่หมั้นแล้ว
ไม่สำคัญหรอก งานมั่นต้องถูกยกเลิกแน่
หวาน
เหม ปล่อยนะ
นี่แหละคู่มั่นคุณ
เดี๋ยวนะ แกเป็นใคร
ตั้งแต่วันนี้ไป เธอเป็นของฉัน
Click to watch the full episode.